อ่ะผู้พันพระอาจารย์ไปไหนแล้วผู้พัน ผู้พันประหยัดไปไหนแล้ว เอาผู้พันไปไหนอ่ะ มาทำน้ำมนต์หน่อย สาธุ สาธุเดี๋ยวพระอาจารย์จะขอเป็นแถวนะโยมนะแถวหน้านี้ก่อนเด้อเพราะว่าอันนี้รอนานกว่าเพื่อนแล้วเนาะเข้าใจเนาะ เสร็จเรียบร้อยด้านข้างอย่าเพิ่งเข้านะสาธุถ้าด้านข้างเข้าขออย่าถูกเลขสักครั้ง เอาขออันนี้แป๊บหนึ่งถูกก็ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งซะ <laughs> ขอด้านนี้แป๊บหนึ่งก่อนเนาะ ยังคนขายที่อธิษฐานขายที่ก่อน อธิษฐานก่อนข้าพเจ้า ต้องการขายที่ดิน
คนไม่ได้ขายอย่าอธิษฐานเด้อ
อยู่ที่จังหวัด อยู่ที่จังหวัดอำเภอตำบลในราคา
ท้าวเวสสุวรรณนะ
ขอให้ได้ขาย
ให้ไม่ได้
สมหวัง สมปรารถนา ด้วยบุญญาบารมี พ่อปู่แม่ย่า เทพไทยเทวา ขอให้